สบายดีเอฟซีทุกคนยินดีตอนฮับ้าสุสองเมตีสภายบางสวนเด้อจ้ามินิกากอาออกเดินทางอีกแล้วค่ะฮาวสิพากันไปแคมปิ้งนะจ้าแคมปิ้งปิกนกปิกนิกแตู่เสียวกว่าเฮามาประจญภัยหลายกว่านะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิให้เบิร์กสาว ฮัลโหลน่หาร์เราซื้อเราโกงเปเียกันจงเตียเตี้ยเป็นูเอยู่บนน่ะเป็นผู้ประสบภัยต่อไน่ะผู้จับป้งรถมนมกไหบรรยากาศ้บ้าจับโป้งนะโอ้โหดีวได้เลยอ้าเบิ่งบรรยากาศซิวๆสนกทุกคนเนาะาเจ้ามีบ่อลันคอยบ่ีมีบ่านั่งอัดกันไปนีนะมีบ่ เมื่อวานนี้ก็อัดกันพอแหงแล้วแม่นน้ำลงเมื่อเข้าไปนะคะยังไหลอยู่ได้เมื่อมาแต่ฮับเพิ่นน่ะน้ำท่วมเยอะยังบ่ะหอดบนจุดที่มันท่วมเอออลิตายังเป็นซูเปอร์รถอยู่เนาะเพิ่นยังบนพวบ่วางสันทายเห็นแต่เห็นแอ่างอันนี้ผู้ป้าเออโนบอกว่าจะบ่เห็นเห็นเออเซยตากสั้นเติบตป่าอ่าข้าแมนบ่ได้มาดุดเลยข้าแมนแรงอีกจังหน่อยนี่ก็คือว่าโอเคนะเพราะว่าน้ำมันกระซิแบบบ่เลื่อมตาบันไดนี่ เอาเรือเอาไปดงลิงไปสุ่ยบอกบอกเราไปสุ่ยเนอเรอไม่มีกับแย่ๆดวงล้อดงลิงอยู่นี่เด้อเอาไปโพดอะดงลิงหรือสมาร์ทโฟนวิวเดิมๆเนาะเขาเคยถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดภาพไปตอนที่อยู่บอดแคมปิ้งเนาะว่าสิเป็นอะไรทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาฮอสบนแคมปิ้งแล้วเนาะอยู่สุ่ยแต่ว่าเฮาสิพาเบาไจกินข้าวอยู่บนฮานก้อนเนาะทุกคนเนาะ พอเพิ่นฮ้อนเพื่อนให้อากาศเย็นๆจังหน่อยล้วจะไปนั่งแคมป์ปิ้งน้ำเขาเนาะเขากำลังกลางเต็นเนาะเขาก็เลยสิมากินเข้าอย่างเป็นยุคประยิบยูนีกอนนะทุกคนเราจะไปซื้ออาหารให้เพื่อนก่อนให้เพิ่นเอาอามีท่านั่งเป็นมู่เพื่อนเลาเพิ่นฮ้อนเพื่อเพื่อสิไปท่าเขากลางเต็นกับบ่ง่ายนะเดี๋ยวซื้ออาหารก่อนนี่ป้งป่าต้มหอยก็มีต้มหอยใครไปเลยต้มหอยอ่าต้มป้งปลาอันนี้เด้๋ยซะ พวอ๋อเนสียเลยอุ้นอุ้นอุ้นอุนอนอนได้บอกอ่ือปิงป่าจ้ะคนก็ไหลได้ได <c oughs> หยยมทางลุมก็ไล่หลายพี่นอ้อง <c oughs> อากาศแบบฮอนเดดแฮงเลยแล้วเบ่าก็ฮอนห่วยนะพอเพิ่นฮอนอน,นั่งอยู่ฮานอยู่ลุมนี้ตอนนั้นทามากินอยู่อันนี้เขาขึ้นมาซื้อซื้อเอาต้มหอย ขา้าวเหนียวออโอเคเขาซื้อลงไปกินอยู่ลุมกัลยนะเนาไะไ,าไม่ได้จะไปส่งเลยบอตู้ตัวนี้นี่ย่างไปข้างนี้แมนลงไปนี่แหละขัะนเจ้าย่างไปทางนี้เลยอันเป็นตู้เปอนที่ส่งเลยโดย,ดยอือขาจะให้คนไปส่งให้นะเนาะกำลังอุ่นปิ้งป้าให้ของเ้าตัวนี้เด้อนี่ด้อยเอาข้าวสิบพัน โดยไปเก็บเงินยูฮันได้บ่อเก็บเงินยูฮันเลยบ่อโดย,โดย,โดยกับต้มหวยถ้วยนึงโ,โอเคเดี๋ยวเาจะลงไปหาหน้าบ่าก่อนนะเราจัดเน็ตกัดด๋อแพงเยเป็นอะไรเป็นร้อนมากร้อนมากไม่ไหวสงสารหลานมากเลย ไดรอย,อยังไงไม่ได้นะม,ม,มินนะถ้ามีพูดได้ไมีจะพูดไปยังไงเนี่ยหนูก็ไม่แหวเหมือนกันค่หนูก็ไม่แหวเหมือนกันค่อนเออเออเขาจะมากินข้เทอร์นี่ก่อนเนาะเออบรรยากาศก,ก็ดีได้แต่ว่าน้ำบกลงนิดนึงนี่เอ,อ๊ตอนนะเขามาน้ำขึ้นแหงทุกคนอุ๊ยอ่สสาธรรมชาติเขายันเพงลงเจริญกระซิบนาะทุกคนขออนุญาตพักก่อนเด้อเด็กเคกเพิ่นกระไลยอยู่ นี่ทุกคนสร้างมากินผู้เดียวเนาะบ้าว่ากินก้อนนะสันเดได้ปิ้งป่ามาปิ้งป่าแล้วก็ต้มหอยนะจ๊ะอ้าวเขามาประดิภัยสไลด์มือน,นี้เนาะว่นม่นมาแคมปิ้งนั่นแหละเขาไปแล้วเขาไปกินแกาไม้เดี๋ยวเขาจะตามไปนำหลังเนาะทุกคนเนาะให้มันเดดนอนออนกว่านี้เลยจังพาเบาไปนั่งซิวซิอยู่แคมทางเนาะ ให้ให้สถานที่มันลงลงตกวะโอเคมาเด้อทุกคนเด้อกนินปิงปลาสุยแล้วก็ต้มหอยจ้านี่ขเ้าเหนียวโอเคแสดงทุกคนฮอตัพพามาตอนนี้เดินออกมาจากบนทะเพสุยแล้วเนาะพามาบนเขาตั้งแคมปิ้งเนาะพาม,มาตั้งแคมปิ้งก่อนพามาตั้งค่าฮะนะอาไปเบิรงกันเลยว่ามันไมเป็นอะไรมันไม่เป็นแบบแคมปิ้งหรือว่า อ่ะผจญภัยก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะโอ้แต่สิได้เปิดไม้นี่เขาเปิดเพลงดิหามายกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะอากาศก็พอดีแดดอ่อนหน่อยนึงเนาะกรบปุบปานใดน้ำบ่อ่อนปนะานใดครับ,บ,บ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บบนึงเขามีจักปัน้นพงปั้นไฟอีกได้พี่น้องโอเคนี่ทุกคนเขามีจักปั้นไฟอีกเนาะป้าบรรยากาศโคตรได้เลยเดี๋ยวเราจะปีนบรรยากาศให้เบิ่กนะทุกคนเนาะ นี่อันนี้แม่ลดและสามีนุ่มนิ่มนี่มาเบ่ง นี่ทุกคนป้าบรรยากาศแบบนี่แต่เาแต่เายานเพลงมันเข้ามาแล้วทุกคนเนาะมันจะพักไว้ก่อนเด้อแดยบรรยากาศก็เลิศนะคะพี่น้องเลิศจริงๆน่ โอ้โหนี่อันนี้ก็แม่นเข่ามาแคมปิ้งเนาะทุกคนเด้อันนี้ก็แม่นรถข้าเด้อบ่แม่นคนเฮาเด้อนี่เองสิพเข้าบ่เนาะเต้าอย่ากลับวุ้ยอันนี้น่ะเข้ามามือก้อนน้ำท่วมหลายเป็นให้นาเข่านอกจากนัเจ้าน่าจะบริสนาเพราะว่าน้ำท่วมทุกปีเข่าเลย เขาขึ้นซบ่เฮ็ดแล้วแหละเฮ็ดกับบไดกินเนาะเอ่อ้ามาตอนไปเยีเย่ยมบอลไปเย่แม่ละเนาะตอนไปเยี่ยมเนาะตอนไปเยี่ยมมันพ่อปูอันเซียงน่ะน้ำยังท่วมอยู่แถวนี้แต่ตอนนี้บกเราเห็นคานาแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคเขาจะพักไว้ก่อนอันนี้แมนบอลทองแคมปิง้งอุ้ยรถมาเฮยเป็นแต่ยานเขาเซงกันหยับลงมาเฮยเป็นแต่ยาน <Okay. S 2> อยู่โอเคคุณน่ะ ไปเลยนี่ป้ายอันนี้แม่นวงเฮาเนาะวงแคมปิ้งเฮาวงคำเหลาวงคำเหลามีไฟฟ้ไหมมีเนาะมีหรอได้จัาเปอร์เซ็นต์เลยได้สี่สิบเอ่อห้าสิบฮู้นเด้อนเด้อหน้าจันยื๊ออานีเอออามีพอกน่าจะฮากับเรา อเดี๋ยวพไปก็ไผ่ก็คือเอินเกิดไผ่อ๋อโตไม่ตาอยากอยากกินก็ลินเอาอยา,ากเมาก็ลินเองกินคนเดี๋ยวสี่สองเลยเหรอลินเองได้หนิโอ้ขอากะลีพี่น้องซิวๆค่ะ <c ười> แม่ <c ười> ากาศกำลังดีนะทุกคนเนาะแรงแล้วโอ้ยลูกค้าเขากระใจฮอนนะอเนาะเขามายาดเพลงเด้อ <c oughs> อารมณ์ข้างวะกำลังอยู่ม้วนอะนะเอ <c oughs> เอ,ขอขอขันรายการนิดนึงเนะงงานะท่าวิวพวกนี่ยเฮ้ยไักทายทุกข้างนทักทายเลขสามคนขับรถเซี่ยไฮสบายดีนะวัตถิไทยสบายดีเป็นซูเฟอร์ขับรถกินไรบ้างเออกินกระข่อยป้อ เออแป๊บนึงไปแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายหุ่นเนาะทุกคนเนาะอากาศตอนแรงๆประมาณนี้เนาะทุกคนดแต่วินตกเด้เดี๋ยวจะพาไปบแป๊บนึงเนาะทุกคนถ่ายแบบฟ้าๆเดลยนี่อันนี้แม่นจักปั่นไฟเฮนาะทุกคนเฮ้ยหุ้ตะวินพี่น้องปลามาสะท้อนกับกับน้ำเลยทุกคนเนี่ยะน้ำได้อยู่พื้นนี่อันนี้แม่นน้ำเนาะอ่า แต่งตะเวนสวยมากพี่น้องมีเพื่อยพร้อมในนหผลคัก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 นี่เวลเวลาจะลูกลูั๊บลูกเดาลูกบุเปเด๊๊๊๊๊๊๊๊๊๊อ๊ก๊ด๊๊๊๊๊อ๊๊๊๊๊๊๊